สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะมื้อวันหยุด หยุดงานเนาะ ก็เลยออกมาหลิ้นอยู่นาเนาะ มาหลิ้นอยู่นา มาจอบเบิ่งนา นาดำไปแล้ว ตอนนี้ข้าพเจ้ากำลังต้มหมี่เนาะ ต้มหมี่กินอยู่เถียงนาแซ่บเลยพี่น้อง นี่ก็ใส่เบ็ดปลาไว้ นี่ก็นาที่ดำไปแล้วเนาะ ข้าวนี่ก็บ่อยากงามปานใดเนาะ เพราะว่าตัวนี้ดำสุดท้ายหมู่ นี่ตอนนี้เนาะ ข้าวนี่งาม เบื้องนี่งามอีหลี ตีนเถียงเนาะ นี่คือเถียงข้าพเจ้าเนาะ เป็นวันพักที่แบบว่ามีความสุขนะ พักออกจากงานมาแล้ว มาอยู่ไฮ่อยู่นานะ มันเห็นธรรมชาติ เห็นข้าวนา มันก็เป็นหยังที่ภาคภูมิใจนะ แต่เวลาเฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยๆ เฮามาเห็นนานี่คือสิมีแฮง